สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุสบายยอดเทพค่ะ เลขประจำตัว หนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสาม ค่ะ วันนี้จะมาเขียนสรุป mind mapping นะคะ เรื่องการแบ่งส่วนการตลาดค่ะ การแบ่งส่วนการตลาดนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างค่ะ ก็คือการแบ่งการตลาดผู้บริโภค การแบ่งตลาดธุรกิจ แล้วก็มีวอตค่ะ แล้วก็การแบ่งที่ดีค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ การเราจะมาดูอันแรกก่อนก็คือการแบ่งการตลาดของผู้บริโภคค่ะ การแบ่งการตลาดผู้บริโภคนะคะ ก็จะมีประชากรศาสตร์ค่ะ สองก็คือภูมิศาสตร์ สามจิตวิทยาค่ะ สี่พฤติกรรม ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการแบ่งตลาดของธุรกิจธุรกิจค่ะ ก็จะมีหนึ่งการแบ่งตลาดของธุรกิจนะคะ ก็จะมีเกณฑ์มหภาคค่ะ แล้วก็เกณฑ์จุลภาคค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือเกณฑ์มหภาคนะคะ เกณฑ์มหภาคก็จะมีภูมิศาสตร์ มีประเทศธุรประเภทธุรกิจค่ะ แล้วก็มีการนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ค่ะ ส่วนเกณฑ์จุลภาคนะคะ เกณฑ์จุลภาคก็จะมีความสำความสัมพันธ์ของการซื้อค่ะ สองก็จะมีใช้การซื้อค่ะ ส่วนสามค่ะ ก็จะมีผู้ตัดสินผู้ตัดสินใจค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู what ค่ะ ว่า what คืออะไรนะคะ what คือแบ่งกลุ่มตาแบ่งกลุ่มตลาดใหม่ค่ะ แบ่งกลุ่มตลาดใหม่นะคะ ให้ให้ให้เพิ่มกลุ่มย่อยแล้วก็แต่ละกลุ่มย่อยนะคะ จะมีความต้องการคล้ายๆกันค่ะ ความต้องการคล้ายกัน และสุดท้ายค่ะ เราจะมาดูการแบ่งที่ดีนะคะ การแบ่งที่ดีก็จะมีอยู่สี่อย่างค่ะ หนึ่ง วัดจำนวนสมาชิกค่ะ สอง มี มีมากพอกับธุรกิจหรือเปล่าค่ะ สาม เข้าถึงการตลาดได้ และสุดท้ายค่ะ ตอบสนองกับกิจกรรมนั้นๆหรือเปล่าค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสรุป Mind Mapping ของการเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่องการแบ่งส่วนการตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ